สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูอ้อยนะคะ ครูอุ่นเรือนนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ชั้นป.4 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแถบเครื่องมือ Ribbon นะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกชื่อและหน้าที่ของคำสั่งในแถบเครื่องมือ Ribbon ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้แถบเครื่องมือ Ribbon นะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะสร้างเอกสารใน Microsoft Word เราควรทำสิ่งใดก่อนนะคะ เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วลงมือพิมพ์เลยใช่ไหม เราควรที่จะ กำหนดนะคะ กระดาษหรือว่าตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ให้เหมาะกับงานที่เราจะทำนะคะ ซึ่งเราจะกำหนดในแถบเครื่องมือ Ribbon นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆต้องการจะทำรายงานนะคะ ส่งคุณครูนะคะ เราก็จะไปกำหนดขนาดของกระดาษนะคะ ให้เป็นกระดาษแบบ A4 นะคะ แล้วก็แบบแนวตั้งนะคะ A4 ก็คือกระดาษที่เราใช้กันทั่วๆไปนะคะ ขนาดก็จะประมาณ8 นิ้วคูณ 11 นิ้วนะคะ หรือ ถ้าใครอยากจะทำเป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะคะ หนังสือเล่มเล็กๆ เราก็จะกำหนดขนาดให้เป็น A5 เด็กๆรู้ไหมว่า A5 คือขนาดเท่าไหร่คะ A5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ A4 ค่ะ เด็กๆเอากระดาษมาพับครึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะคือขนาดของ A5 นะคะ แล้วก็อาจจะทำเป็นหนังสือเล่มเล็กแบบแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูแถบเครื่องมือ Ribbon นะคะ แถบเครื่องมือ Ribbon นะคะ ที่คราวที่แล้วนะคะ คุณครูได้บอกไว้ว่าเราจะมาเรียนรายละเอียดของคำสั่งในแต่ละกลุ่มอีกครั้งหนึ่งของ Ribbon นะคะ เครื่องมือ Ribbon นะคะ สร้างขึ้นมาแทนแถบเมนูคำสั่งแล้วก็แถบเครื่องมือ เพื่อให้สามารถเรียกใช้งานคำสั่งที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็ว โดยปุ่มคำสั่งทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นแถบนะคะ ซึ่งได้แบ่งตามหมวดหมู่ของคุณสมบัติการใช้งานคำสั่งต่างๆเอาไว้ดังนี้นะคะ คำสั่งแรกค่ะ อยู่มุมบนซ้ายสุดเลย คำสั่งนี้ครูเคยแนะนำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แฟ้มค่ะ หรือว่าไฟล์นะคะ FILE นะคะ ไฟล์ เป็นแถบแรกสุดนะคะของ Ribbon จะเป็นกลุ่มคำสั่งพื้นฐานค่ะ ที่เราใช้ในการทำงานนะคะ เช่น Open ค่ะ การเปิดไฟล์ Save หรือ Save As นะคะ ใช้สำหรับบันทึก หรือจะเปิดไฟล์งานล่าสุดที่เราเคยเปิดไว้ก็ได้ หรือสร้างงานใหม่นะคะ New นะคะ หรือจะพิมพ์เอกสารก็ได้นะคะ คำสั่งที่ 2 ค่ะ หน้าแรก Home นะคะคำสั่งหน้าแรกนะคะ จะใช้สำหรับจัดการข้อความค่ะ เกี่ยวกับตัวอักษรนะคะ การจัดตำแหน่ง การย่อหน้า การจัดชิดซ้ายชิดขวา จัดกึ่งกลางนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันในครั้งต่อไปนะคะ คำสั่งที่ 3 ค่ะ กลุ่มคำสั่งแทรก insert I N S E R T นะคะ insert คำสั่งสำหรับแทรกส่วนเพิ่มเติมลงไปในหน้าเอกสารค่ะ เช่น แทรกตารางนะคะ แทรกรูปภาพ แผนภูมิ หรือว่ารูป แถบเครื่องมือต่างๆนะคะ กลุ่มที่ 4 ค่ะ ออกแบบค่ะ ดีไซน์ เป็นคำสั่งสำหรับออกแบบเอกสารสำเร็จรูปนะคะ หรือจะใส่เส้นขอบเอกสาร ใส่สีพื้นหลังเอกสารก็ได้นะคะ เราจะกำหนดที่เมนูนี้นะคะ คำสั่งที่ 5 ค่ะ เค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ Page Layout หรือว่า Layout นะคะ คำสั่งสำหรับออกแบบ หรือตกแต่งหน้ากระดาษนะคะ เช่นกำหนดขนาดของกระดาษ การวางแนวนะคะ ที่คุณครูแนะนำไปเมื่อตะกี้นะคะ เมนูนี้นะคะ แถบนี้นะคะ เป็นคำสั่งที่เราควรจะเข้ามาทำก่อนอันดับแรกนะคะ มากำหนดขนาดกระดาษที่ Page Layout ค่ะ 6 ค่ะ การอ้างอิงหรือว่า reference นะคะ เป็นกลุ่มคำสั่งสำหรับการจัดเชิงอรรถอ้างอิงค่ะ เช่น การทำสารบัญ การใส่บันทึกช่วยจำ หรือว่าการสร้างบรรณานุกรมนะคะ เราจะใช้ คำสั่งนี้ในการช่วยสร้างนะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มที่ 7 ค่ะ การส่งจดหมาย mailing นะคะ คำสั่งสำหรับสร้างแล้วก็จัดการเกี่ยวกับป้ายผนึกแล้วก็จดหมายเวียน จดหมายเวียนก็คือจดหมายฉบับเดียวกันที่ส่งถึงหลายๆคนโดยใช้ข้อความเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแค่ชื่อของคนที่เราส่งถึงนะคะ เหมาะสำหรับ กรณีที่เราส่งจดหมายถึงคนหลายๆคนนะคะ แต่ว่าใช้เนื้อหาอันเดียวกันนะคะ คำสั่งที่ 8 ค่ะ รีวิวค่ะ เป็นคำสั่งสำหรับทบทวน ตรวจทาน และปรับปรุงเอกสาร รวมคำสั่งเกี่ยวกับการตรวจสอบเอกสาร เช่น พิสูจน์อักษร การแทรกข้อคิดเห็นบนเอกสารนะคะ ในปุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำงานด้านเอกสารนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ กลุ่มคำสั่งที่ 9 ค่ะ มุมมองนะคะ View นะคะ เป็นคำสั่งสำหรับมุมมองเอกสารนะคะ จะรวมคำสั่งสำหรับเลือกมุมมองในการทำงานกับเอกสารค่ะ เช่น การซ่อนแสดงส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรมนะคะ เราสามารถเลือกได้จาก เมนูนี้นะคะ มุมมองนะคะ หรือว่า จะจัดการเกี่ยวกับหน้าจอการทำงานนะคะ ย่อขยายก็ทำจากตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แถบเครื่องมือริบบอนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากซ้ายสุดเลยนะคะ ไฟล์หรือว่าแฟ้มนะคะ ต่อมาค่ะ Home ค่ะ Home คำสั่งหน้าแรกนะคะ คำสั่งที่ 3 ค่ะ Insert นะคะ หรือว่าแทรกรูปภาพต่างๆนะคะ คำสั่งที่ 4 ค่ะ Design นะคะ ใช้ในการออกแบบค่ะ คำสั่งที่ 5 นะคะ Layout หรือว่า Page Layout นะคะ เกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ต่อมาค่ะ Reference นะคะ หรือว่าการอ้างอิงนะคะ Mailing ค่ะ หรือว่าจดหมายเวียนนะคะ แล้วก็ Review ค่ะ และสุดท้าย 9 นะคะ View หรือว่ามุมมองค่ะ แล้วก็สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ ถามว่า แถบเครื่องมือริบบอน ประกอบด้วยกลุ่มคำสั่งอะไรบ้างค่ะ นักเรียนบอกชื่อได้ไหมคะ แถบเครื่องมือริบบอนค่ะ ประกอบด้วยกลุ่มคำสั่งอะไรบ้างนะคะ จงอธิบายค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ